สวัสดีครับจากร้าน Kitchenmall นะครับครับผมวันนี้ผมมีเครื่องตู้อบลมร้อนครับแบบถาดหมุนนะครับตัวนี้จะเป็น5ถาดครับตัวนี้เป็น10ถาดนะครับภายในของถาดหมุนจะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ของ5ถาดนะครับตัวนี้ของ10ถาดตัวถาดหมุนนี่ดีตรงที่ว่า มันจะกระจายความร้อนครับได้ทั่วถึงทุกองศาเลยเดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูนะครับ นี่ครับความร้อนจะเข้าถึงทุกองศาเลยบางท่านที่มีปัญหาในการที่จะต้องแบบความร้อนที่จะต้องสลับถาดตัวนี้คือหมดปัญหาเลยครับ โอเค ตัวถาดนี้ครับจะเป็นถาดแบบเป็นถาดตะแกรงเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่47เซนนะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้ประมาณ 1-2 กิโลครับแล้วแต่วัตถุดิบที่ลูกค้าแต่ละท่านใช้ ตัวนี้จะเป็นถาดตะแกรงแบบละเอียดนะครับเหมาะสำหรับพวก อบผลไม้อบแห้งได้ อบสมุนไพรต่างๆครับที่มีความละเอียดไม่สูงมากตัวนี้สามารถใช้งานได้ดีเลย และหน้าตาของแผงควบคุมนะครับของ5ถาดกับ10ถาดนี้จะเป็นแบบนี้เหมือนกันเลยตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มเปิดการทำงานของตัวเครื่องครับ ไฟแสดงสถานะการทำงานนะครับจะเป็นสีเขียวปุ่มนี้จะเป็นปุ่มออฟครับครับผมตัวนี้จะเป็นสวิตช์พัดลมครับ ส่วนด้านบน ที่คุณลูกค้าเห็นนะครับตัวนี้จะเป็นหน่วยตั้งเวลาครับเป็นนาทีแล้วก็เป็นชั่วโมงครับสามารถเลือกได้ปรับค่าได้ที่ตรงนี้ได้เลยตัวนี้จะเป็นการตั้งอุณหภูมิของตัวเครื่องครับให้กดที่เซตก่อนเนี่ยครับตัวนี้คือ60 60นะครับเราสามารถปรับขึ้นลงได้ครับว่าเราจะเอาอุณหภูมิที่เท่าไหร่ของทางร้านแนะนำว่าใช้อุณหภูมิไม่เกินที่ 80-100 องศานะครับโอเคจากนั้นตัวนี้ครับจะเป็นสวิตช์ตัวถาดหมุนนะครับและอันสุดท้ายครับตัวนี้คือแอมมิเตอร์ครับจะเป็นมิเตอร์ วัดตัวแอมของตัวเครื่องครับในการทำงาน และนี่คือตู้อบลมร้อนแบบถาดหมุนของทางร้าน Kitchenmall นะครับ ถ้ามีลูกค้าท่านใดครับสนใจติดต่อสอบถามนะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรกับ ID Line ครับไว้ที่ท้ายคลิปเลยนะครับครับผม ส่วนพวกสเปคต่างๆคุณลูกค้าสามารถเข้าไปชมที่หน้าเว็บได้เลยครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ครับทางร้าน Kitchenmall ขอบคุณมากนะครับ